สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่าน คลิปนี้จะเป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวความรักการงานการเงินโชคลาภ ของชาวราศีมีนค่ะ ซึ่งในส่วนของชาวราศีมีนนะ จะเป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ถึง สิบสาม เมษายนนะคะ และในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ จะทำนายผ่านหน้าไพ่ค่ะ ซึ่งเราจะเปิดไพ่ในลักษณะของเอ่อภาพรวมเนาะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่งนะ และผู้ใดที่เข้ามานะคะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามารับชมรับฟังในในในศาสตร์ไหนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะ ศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะ และย้ำนิดนึงว่าเป็นการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมนะคะ ของชาวราศีมีน เบื้องต้นนะคะ จะขออนุญาตบอกทุกๆคนนิดนึงนะคะ ว่าในการอ่านไพ่ของโบค่ะ จะเป็นการอ่านไพ่ไปควบคู่กับคำแนะนำนะคะ จะพยายามสื่อสาร ในลักษณะที่เป็นพลังงานบวก หากหน้าไพ่นะคะ มาในลักษณะที่มันเป็นเรื่องลบๆ จะพยายามให้คำแนะนำแทน เนาะ จะสื่อสารทางด้านบวกอะค่ะ พูดง่ายๆเนาะ แล้วก็จะบอกทุกๆคนนิดนึงว่าในการอ่านไพ่โบอาจจะไวนิดนึงนะคะ จะพูดเป็นเป็นคนติดพูดไว เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังนะ ถ้าฟังไม่ทันก็ ย้อนกลับมาฟังใหม่ โอเคนะคะ นะ เบื้องต้นขออนุญาตเช็คพลังงานของคุณหน่อยค่ะว่าคุณเป็นผู้ที่เกิดใน สำหรับผู้ที่เกิดในราศีมีนเนาะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ถึง สิบสาม เมษายนนะ ช่วงก่อนหน้านี้นะคะ การงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ การงานการเงินโชคลาภของคุณนะคะ ดูเหมือนคุณจะเป็นผู้นำเนาะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ อันนี้ อันนี้ต้องบอกเลยนะว่า คุณค่อนข้างที่จะ เอาตัวเองออกจาก <coughs> สถานการณ์ toxic ได้ดีมากๆเลย นะ ก่อนหน้านี้คุณคุณอาจจะเจอเรื่องราวเรื่องหยุมหยิมเรื่องให้คุณต้องซีเรียสเรื่องเครียดหรือเรื่องอะไรก็ตามที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณรับรู้แล้วมันเป็นพลังงานด้านลบคุณพยายามเลี่ยงมัน พยายามหนีออกพยายามถอยห่าง นะคะ ก่อนหน้านี้มีการเดินทางค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะสำหรับชาวราศีมีนเนาะ ช่วงช่วงเดือนกันยายนเนาะ เออเดินทางค่อนข้างบ่อยแล้วก็เหมือน พักหลังๆมาเนี่ยพยายามอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะไพ่คุณมันได้ไพ่เอ่อ The Emperor นะคะคู่กับไพ่ The Hermit นะคะแสดงว่าคุณ คุณมีวุฒิภาวะความเป็นผู้นำวุฒิภาวะความเป็นผู้นำสูงมากๆหลายๆคนนะคะเป็นเจ้าของกิจการหลายๆคนเป็นหัวหน้าหลายๆคนเป็นคนที่มีเลเวลที่สูงอะค่ะแล้วจำเป็นที่จะต้องดูแลคนรอบตัว ก็เลยแอบกดดันตัวเองเบาๆเหมือนกันนะคะช่วงก่อนหน้านี้นะคะมีความ พยายาม ผลักอะไรที่มันเป็น energy ด้านลบออกจากชีวิตอะค่ะนะก่อนหน้านี้เนาะทีนี้ขออนุญาตดูในส่วนของเดือนตุลาคมนิดนึงค่ะว่าเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ การงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมีนค่ะ โอเค หลายๆท่านนะ ดูเหมือนกับว่าหลายๆท่านทำควบคู่ไปกับคน คนที่เป็นคู่เนาะ หรือถ้าอีกในนึงก็คือ คุณได้กำลังใจดีๆจากคนในครอบครัวนะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ ช่วงช่วงเดือนตุลาคมนี้มองว่าคุณอาจจะได้เดินทางบ่อย แล้วก็ได้สังสรรค์นะคะ กับ เอ่อ เพื่อนฝูงบ่อยนะ แล้วก็ให้ ให้ ให้ลองดูนะคะ ให้จัดสรรเวลาเกี่ยวกับเรื่องของเวลาการทำงานให้ดีๆด้วย เพราะว่าเหมือนกับช่วงนี้ตัวคุณเองอะต้องมี connection กับคนค่อนข้างเยอะ ต้องรู้จักเพื่อนใหม่ ต้องได้มีโอกาสรู้จัก เอ่อ อะไรใหม่ๆ คนหน้าใหม่ๆเยอะ แล้วก็ ต้องวางตัวดีเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะ <laughs> แต่คนอื่น คนอื่น สิ่งที่คนอื่นเขามองมาที่ตัวคุณก็คือคนที่แบบ ดูดีอะค่ะ ดูดีมีคลาส แล้วก็มีเงิน เออ แล้วก็ดูเหมือนแบบ ดูมีเสน่ห์อะค่ะ นะ ช่วงนี้อาจจะได้เงินได้ทองได้งานจากความมีเสน่ห์ของตัวเองก็ได้นะคะ นะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูในส่วนของบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องราวของการงานการเงินนะ ของชาวราศีมีนนิดนึง ชาวราศีมีนนะ จริงๆนะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เดือนมีนา เอ่อ เดือน เดือน สำหรับชาวราศีมีนนะ เดือนตุลาดู ดูไม่มีอะไรน่าห่วงเลย หน้าไพ่คุณดีอะ หน้าไพ่คุณดีดูเหมือนแบบมีคนอุปถัมภ์ มีคนดูแล คนใกล้ชิดดูแลอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องเงินอาจจะมีต้อง balance balance เรื่องการเงินเนาะ มี มีการหมุนเบาๆ มีการหมุนเงินเบาๆนะ แอบขัดแย้งกับความต้องการของตัวเองเหมือนกันนะ แต่ว่าหาเงินเก่ง ข้อดีคือหาเงินเก่งค่ะ นะ ข้อดีคือหาเงินเก่ง ข้อเสียน้อยมาก <laughs> อาจจะติดปาร์ตี้ ติดดื่ม ติดกิน ติดเที่ยวอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ มันเลยทำให้ต้องอยู่ในสภาวะของการหมุนเงินบ้างนะ น่าจะเป็นช่วงประมาณกลางเดือน นะคะ ตามนี้เลยนะ ชาวราศีมีนนะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปกันต่อที่เรื่องราวของข่าว เอ่อ ความรักนะคะ ของชาวราศีมีนกันค่ะ อาจจะพูดแบบตะกุกตะกักนิดนึงนะคะ เพราะว่าปวดฟัน <laughs> รู้สึกว่าสองคลิปสุดท้ายที่ทำเนี่ยคือปวดฟันนะ มาก <laughs> ไม่ใช่ปวดธรรมดาปวดมากนะ ก็เลยแบบ พูดผิดพูดถูกบ้างนี่ต้องขออภัยนะคะนะ มาดูเรื่องราวความรักของชาวราศีมีนกันดีกว่าค่ะว่า เป็นอย่างไรนะ เราจะ เริ่มต้นที่เรื่องราวความรักของคนโสดนะคะ แล้วก็ไปที่คน คนคุยไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ คนโสดช่วงนี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนโสดราศีมีนค่ะ มีช้อยนะจ๊ะ ว้าว ไพ่ The Devil ขึ้นไม่ธรรมดาแล้ว ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะ เอา เอาจริงๆนะ หน้าไพ่บอกว่าคุณนะมีตัวเลือก มีช้อย มีตัวเลือก แล้วก็มีคนมาเลือกด้วย แต่ดูเหมือนคุณเองอะมีความต้องการคนใดคนหนึ่งแบบหนักอะหนักถึงหนักมากอะ น่าจะเป็นคนเก่าๆหรือความสัมพันธ์เก่าๆถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนถ้าได้ใช้คำบ้านๆเนาะวัวเคยค้าม้าเคยขี่อะค่ะแฟนเก่า แฟนเก่าคนเก่าหรือคนที่มีเคยมีความสัมพันธ์ร่วมกันมาก่อนนะคะรู้สึกแบบ อาจจะได้ได้คุยกับเขาได้ได้มีการพบปะพบเจอกัน นะคะในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะแล้วก็แต่ใดๆแล้วคุณเองก็มีช้อยเลือกนะไม่ใช่ว่าจะต้องเลือกแต่คนเก่าคุณเองมีพลังงานมีแรงดึงดูดแล้วก็มีความเซ็กซี่เบาๆในช่วงนี้ใครเห็นใครก็รู้สึกตกหลุมรักนะคะนะชาวราศีมีนทีนี้ขอดูหน่อยว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคือใครกันบ้างนะคะ คนที่เข้ามาเนี่ยคือใครกันบ้างดูเหมือนกับว่าคนที่เข้ามานะจะเป็นคนที่เกิดราศีเมษสิงห์ธนู นะ เมษสิงห์ธนูมังกร มีนกรกฎพิจิกนะคะมีนกรกฎพิจิกเมษสิงห์ธนูมังกร <coughs> เอ่อถ้าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ แอบรักแอบชอบคุณนะ แอบชอบคุณแล้วก็ เขาให้สเปซคุณนะ เหมือนอย่างที่โบบอกอะแอบแอบมี energy ของความสัมพันธ์เก่าๆอะค่ะแต่ว่าเขาให้สเปซคุณเหมือน เหมือนอาจจะแบบว่าบอกเลิกกันไปแต่ไม่ได้เลิกจริงยังอยู่ยังยัง ยังอยู่ในชีวิตยังเป็นเพื่อนยังเป็นมิตรที่ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยให้คุณไปมีชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าคุณมีชีวิตของคุณแล้วใช้ชีวิตได้ดีไหมก็ใช้ได้ดี แต่คนคนนี้ก็ยังอยู่ไงเออประมาณนี้แล้วก็ดูเหมือนกับว่าถ้ามี energy หรือพลังงานใหม่ๆมีไหมก็มีเช่นเดียวกันนะคะแต่มองมองดูว่าจะมีความสัมพันธ์เดิมๆอะค่ะกลับมาขอโอกาสคุณนะกลับมาขอโอกาสให้ เราลองคุยกันอีกครั้งได้ไหมลองเป็นลองเป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ลองเป็นคนของใจกันอีกรอบหรือเปล่าดีไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการได้ปรึกษากันในลักษณะนี้นะคะนะแต่มองดูเหมือนกับว่าคุณคุณเองก็ก็ไม่กลับไปนะไม่กลับไปก็คือแต่แต่แต่อยู่ในชีวิตอย่างเงี้ยดีดีแล้วเออแต่แบบถ้าจะให้กลับไปคุยกันหรืออะไรเหมือนเดิมบอกรักกันฝันดีนู่นนั่นนี่คุณไม่เอาถ้าให้เป็นคนคุยคุณก็ไม่เป็นคนคุยเหมือนกัน แต่ แต่อยู่ในชีวิตได้เออเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษาเออถึงเวลาก็คุยเออไม่อยากคุยก็ไม่คุยไม่ต้องมาซีเรียสอะไรเงี้ยไม่อยากให้เป็นความสัมพันธ์ที่มัน toxic หรือว่าซีเรียสนะคะน่าจะเป็นในช่วงประมาณนี้นะคะช่วงช่วงเดือนสิงหาเออตุลาคมเนี่ยคุณก็จะรู้ว่าคนคนนั้นนะคะเขาจะเข้ามาหาคุณจริงๆนะแล้วก็มาขอโอกาสคุณจริงๆเพราะว่าคุณรู้แหละว่าคือใคร นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีจริงๆอ่ะถ้าเป็น energy ของคนใหม่ๆอ่ะ น่าจะเป็นคนในลักษณะเพื่อนมากกว่าอืมเพื่อนในกลุ่มในแก๊งอะไรอย่างเงี้ยนะคะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนที่อยู่ในสถานะคนคุยไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนค่ะ ของชาวราศีมีนช่วงนี้คุณเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร ดูเหมือนกับว่าคุณรู้แหละว่า สถานการณ์ความรัก ณ ตอนนี้ อืม อืม คุณ คุณยัง คุณไม่ได้คุยกับเขาแล้วใช่ไหม โบรู้สึกว่า <coughs> ตัวคุณแบบเหนื่อยอะ เหนื่อย เหนื่อยมาพอแล้ว รู้สึกว่าพยายามทำงานในความสัมพันธ์เนี้ยพอแล้ว หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือคุณมีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มัน มันทำให้เกิดความ toxic พอสมควรเลยเนาะ เหมือนรู้ รู้ทั้งรู้อะค่ะว่า ไม่คุณและเขาอะ โบว่าต้องมีใครคนใดคนหนึ่งอะอยู่ อยู่ อยู่ในชีวิตของกันและกันด้วย นะคะ หมายถึงว่าความสัมพันธ์มันมีมากกว่าคุณและเขาอะค่ะ นะ มันอยู่ในลักษณะของ third party นะคะ เหมือนตัวคุณเองก็อาจจะเปิด choice ก็ได้นะ ตัวคุณเองก็อาจจะเปิด choice ก็ได้ เพราะคุณเป็นคนมีเสน่ห์ นะ แต่ช่วงนี้โบมองว่าคุณกับเขาอาจจะคุยกันน้อยลง หรือบางผู้บางคนบล็อกกันไปเลยก็ได้ นะคะ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตดูเพิ่มเติมในส่วนของฝั่งเขาหน่อยค่ะ ทำไมทำให้คุณมี energy แบบนี้ ในช่วงเดือนตุลาคมนะ ทำไมเขาทำให้คุณมี energy แบบนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยตัวเองได้อะ เขาไม่ต้องง้อคุณอะ เอ๋จริงๆด้วย พอขึ้นไพ่สามถ้วยไพ่นี้มา confirm ได้ว่าฝั่งเขามีคนในความสัมพันธ์หรือมีคนที่รักอยู่แล้ว หรือบางผู้บางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแล้วไป confirm confirm ว่าเขาเขารักครอบครัวมาก อืม ประมาณนี้แต่เขาก็รักคุณ งงไหม งงไหม เพราะอะไร เพราะโบโบโบเห็น คือไพ่ชุดเนี้ย คือความรู้สึกคือ ยังไงคุณก็ยังคิดว่าเขายังยังต้องอยู่ในความสัมพันธ์ แล้วคุณเองก็ยังยังจะต้องอยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย เนี่ยต่อให้เขาแบบมีมีสิบถ้วยแล้วก็จริงอะแต่ทำไมเขายังยังมีความรู้สึกว่าเขาเก็บความรู้สึกบางอย่างไว้ด้วยนะ ที่ยังไม่บอกคุณแล้วมันคืออะไร โอเค มันเป็นความรัก มันเป็นความรัก มันเป็น เขารู้สึกว่าคุณคือคู่ของเขาอะคือคู่อีกคนหนึ่งของเขาอะเออ เห็นไหมไพ่พระขึ้น เขาพยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องนะ เขารู้ว่าคุณเจ็บ เขารู้นะ เขารู้ว่าคุณเจ็บ เขารู้ว่าคุณเจ็บ เขารู้ว่าคุณไม่โอเค เขาก็พยายามทำทุกอย่างให้มันถูกต้องอยู่นะ มันอาจจะต้องใช้เวลาค่ะ เพราะตัวคนคนนี้เขาเขา กรณีแรกเลยถ้าเกิดว่าเขาไม่มีคู่ ก็แสดงว่าเขามีคนในครอบครัวที่ที่เขาต้องต้องดูแลต้องจัดการ มันเลยทำให้แบบมันไม่ได้มีเวลาให้กับคุณเยอะอะไรเงี้ย ก็อยากให้คุณเข้าใจอะ เนาะ เพราะไพ่คุณนั้นไพ่หนึ่งเหรียญเนาะ ไพ่เขาไพ่ควีนเหรียญ คือมันมีความเหมือนกัน คุณกับเขามันมีความเหมือนกันในในลักษณะที่ว่าคุณไหนอยากจะขอโอกาสเขานะ ลึกๆเป็นลึกๆแล้วคุณก็อยากจะ กลับไปขอโอกาสในลักษณะที่ อันนี้โบเห็นพลังงานไม่ไม่คุณโบว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ไปบล็อกเขาหรือไม่ไม่คุยกับเขา แต่อยากจะคุยแต่ก็มีเชิงอ่ะเออนั่นยังเล่นตัวอยู่มีความเล่นตัวอยู่นะประมาณนี้ เอ๊ะมันดูแปลกๆเนาะคุณน่าจะดีลอยู่กับคนที่เกิดราศีมิถุนตุลกุมค่ะมีนกรกฎพิจิกนะแล้วก็พฤษภค่ะ พฤษภกับกันด้วยอืมประมาณนี้ ขอดูไพ่ บทสรุปนิดนึงค่ะ ทุกคนมันเป็นดวงรวมนะไม่ใช่ดวงใครคนใดคนหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะดูแบบจริงๆเนาะอุ้ยคุณจะได้ความชัดเจนถ้าอยากจะดูจริงๆแบบลึกๆว่าใช่คู่กันไหมอะไรกันไหมหรือแบบดูเป็นการส่วนตัวเลยจริงๆอะ เพื่อที่จะได้ อ่าให้มีการตัดสินใจที่มันชัดเจนขึ้นเนาะจะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นมาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่าเนาะเพราะแค่หน้าไพ่เนี่ยอย่างที่โบบอกว่ามันเป็นภาพรวมเนาะ แล้วไพ่บทสรุปอะมันแอบบอกด้วยนะว่าคุณจะได้รับความชัดเจนในช่วงเดือนตุลาคม คุณจะได้ความชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ในช่วงเดือนตุลาคม ฝ่ายเขาจะเป็นคนยื่นข้อเสนอให้คุณและฝ่ายเขาจะเป็นคน action เองด้วยนะคะนะเตรียมลุ้นเลยค่ะนะชาวราศีมีนเตรียมลุ้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเอ๊ะเนาะกับหน้าไพ่นะอยากจะดูเป็นการส่วนตัวก็ add ไลน์ ไอ ดี มาหาโบได้เลยนะคะที่ช่องทางที่อยู่ด้านล่างเลยเนาะทีนี้เรามาดูในส่วนของความสัมพันธ์ที่ มีคู่กันแล้วบ้างนะคะ สถานการณ์ความรักของคนมีคู่ค่ะช่วงระยะนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คุณเป็นยังไงคะ เดือนตุลาคมนี้คุณเป็นยังไงคะชาวราศีมีน ไพ่ห้าเหรียญนะคะ ไพ่หกไม้เท้าเหมือนคุณกำลังโฟกัสเรื่องความสำเร็จน่ะ โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องความสำเร็จ คุณอาจจะเดิน <coughs> คุณอาจจะอยู่ด้วยกันแหละบางผู้บางคนอยู่ด้วยกันบางผู้บางคนก็อาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่ว่า เอ่อโบเห็น energy และการและการอยู่ด้วยกันแต่คุณพยายามเอาตัวเองออกไปโฟกัสเรื่องงาน โฟกัสเรื่องงานโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความสำเร็จนะคะเพราะมีความรู้สึกว่า อืมไม่อยากให้ตัวเองต้อง ต้องมีปัญหาเรื่องการเงินกับคนรัก นะ แล้วก็ไพ่สามดาบนะคะ บางผู้บางคนในที่นี้แอบรู้สึกว่าความรักตัวเองต้องมีปัญหาแล้วเริ่มมีปัญหาแล้ว รู้สึกและสัมผัสได้ นะพยายามอันนี้อยากจะแนะนำนะคะว่า เมื่อไรก็ตามที่คุณ คุณเอาใจไปโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วบังเอิญว่า หลงลืมคนข้างๆอ่ะมันอาจจะทำให้ สถานการณ์ความรักที่ มันดีๆอยู่อ่ะมันแย่ลงได้นะ เนี่ยโบเห็นพลังงานหน้าไพ่เนี่ยเหมือนคุณกำลังแบบเดินหนีจากแบบความสัมพันธ์ที่มันทุกข์ยากหรือว่าปัญหาเรื่องการเงินในความสัมพันธ์หรือพยายามที่จะไปหาคนใหม่หรือกรณีที่สองคือพยายามไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความสำเร็จจนลืมนะคะลืมเติมนะคะเติมความสุขให้จิตใจตัวเองแล้วก็ใจคนใกล้ๆใจคนใกล้ๆตัวนะ ชาวราศีมีนนะทีนี้ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะว่าทำไมทำให้ คุณรู้สึกแบบนี้ มันเป็นดวงรวมนะทุกคนนะใครที่ไม่ไม่มีคู่กรณีหรือว่าไม่ได้มีปัญหาไม่ต้องมาดูเนาะ อืมแต่อย่างที่บอกอะโบจะพยายามแนะนำอะไรที่ดีๆให้ผ่านหน้าไพ่นะคะ ดูเหมือนกับว่าคู่รักของคุณหรือคนรักของคุณเกิดในราศีพิจิกเนาะธนูเนาะ เมษสิงห์ธนูค่ะ พิจิก อืมประมาณนี้ โอเค เขาเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจแบบไหนอยากทำอะไรเขาให้อิสระคุณได้เต็มที่เลย เขาก็อยากจะบอกเหมือนกันว่าเขาอยู่ได้แล้วเขาพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันดีที่สุดอยู่แล้ว เขาไม่ทิ้งคุณไปไหนค่ะเขายังมีความมั่นคงให้กับคุณอยู่ต่อให้เขาอยากจะก้าวออกไปจากชีวิตคุณก็ตามยังไงเขาก็ไม่ไป นะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่บอกเลิกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่บอกไม่ action ไม่พูดไม่อะไรเขาก็จะไม่ทำอะไรทั้งสิ้นเพราะเขามีความรู้สึกว่าตัวของคุณและตัวของเขาอะค่ะอยู่ด้วยกันเพราะโชคชะตาอยู่ด้วยกันเพราะบุญนำพาอยู่ด้วยกันเพราะความรักล้วนๆแต่โบเห็น ความรักน่าจะไปอยู่ที่ฝั่งคุณมากกว่านะคะฝั่งเขาอะเหมือนเขาทนเหมือนเขาพยายาม balance ความสัมพันธ์อะอืมไม่รู้ว่าคุณมีปัญหาเรื่องอะไรกันนะคะโบขอไพ่ เพิ่มเติมสามใบนะบทสรุป บางผู้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของรักสามเศร้าหรือ third party นะคะบางผู้บางคนอยากมีลูกอยากมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีไม่ได้หรือบางคนแบบเออคนนึงอยากมีลูกคนนึงไม่อยากมีอะไรแบบนี้ก็ได้หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต่างความคิดนะ ต่างความคิดต่าง เอ่อมันมีความต่างเยอะมากมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันมีความต่างเยอะมากมันเลยต้องปรับต้องจูนเข้าหากันแล้วมันกลายเป็นว่ามันต้องอดทนนะคะในการอยู่ร่วมกันสูงมากๆเลย นะคะอย่างที่โบบอกอาจจะมีความรัก จะใช้คำว่ามีรักสามเศร้าไหมก็ อ่ะเขาจะไม่ขอพูดคำนี้ละกันเพราะว่าในลักษณะของการที่มีบุคคลที่สามเข้ามามันไม่จำเป็นต้องเป็นกิ๊กเป็นชู้หรือเป็นอะไรกันเนาะอาจจะเป็นคนในครอบครัวก็ได้ที่ทำให้มีปัญหา นะคะคนในครอบครัวเช่นญาติพี่น้องหยิบยืมเงินกันไปแล้วไม่คืนนู่นนั่นนี่มีปัญหาหรือแม้แต่พยายามยุแยงทำให้คุณมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรืออีกกรณีหนึ่งคือ คนหนึ่งมีแผนในชีวิตว่าอยากแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว อยากมีลูก อยากมีอะไรใหม่ๆ แต่อีกคนหนึ่งยังไม่พร้อม อะไรอย่างนี้ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุยกันเยอะๆค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ คุยกันเยอะๆ แล้วก็พยายามหาแนวทางในชีวิตร่วมกันให้มันเยอะๆนะคะ เพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นค่อนข้างที่จะแอบมีความซีเรียสเบาๆนะคะ ชาวราศีมีนนะ ใดๆแล้วนะคะ ใครที่มีความรู้สึกเอ๊ะในใจอยากจะดูเป็นการส่วนตัวนะคะ อยากรู้ว่าเขาเป็นคู่เราจริงไหม หรือว่าอยากรู้ว่าใครเป็นคู่เรากันแน่ หรืออยากรู้ว่าจะมีใครเข้ามาในชีวิตเราบ้างหรือเปล่า แอดไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำทุกๆคนนะคะ ทีนี้โบขอไพ่สี่ใบค่ะ ไพ่สี่ใบอยากจะบอกอะไรไหมคะ ไพ่คำแนะนำสักสี่ใบเนาะ เราจะไม่ได้เปิดไพ่ Oracle นะคะ เราจะเปิดเป็นไพ่ทาโร่สี่ใบนะคะ พร้อมกับให้คำแนะนำไปในตัวด้วยเนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันคือไพ่แนะนำอ่ะ มันก็ต้องแนะนำอ่ะเนาะ เออ ขอไพ่สี่ใบค่ะ ชาวราศีมีน เก้าเหรียญคุณสามารถอยู่ด้วยตัวเองได้แบบสบายๆเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานะไหนเห็นไหม The Emperor บอกว่าบางคนนะ ไม่ว่าคุณจะอยู่สถานการณ์ไหนนะ คนโสด คนมีคู่ หรือคนมีคนคุย คุณอยากอยู่คนเดียวอะ ทำไมช่วงเนี้ยโบเห็นพลังงานของคุณเหมือน อยากอยู่คนเดียว อยากจะไปโฟกัสเรื่องเงิน อยากโฟกัสเรื่องความความสุขให้กับตัวเอง อยากซื้อความสุขให้กับตัวเอง พอมีเงินแล้วก็อยากแชร์ อยากเปย์ตัวเอง เลิกเปย์ให้คนอื่นแล้ว ไม่อยากเปย์ให้ใครแล้ว มาโฟกัสที่ตัวเองแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะ แล้วก็โบรู้ว่าตัวคุณเองอะค่ะ เจอปัญหาเจออุปสรรคมาเยอะนะ ไพ่เก้าเหรียญเก้าไม้เท้าเนี่ยบอกได้อย่างชัดเจนว่าคุณน่ะ พยายาม ที่จะเอาตัวเองออกมาจากกำแพง หรือออกมาจากสิ่งที่มันเดิมๆ แล้วมาปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองในเวอร์ชันใหม่ในช่วงเดือนตุลาคม ซึ่งโบมองว่ามันเป็นเรื่องที่ดีนะ จะมีคนให้ความเคารพคุณ คุณจะเป็นคนที่หลายๆคนคิดว่าคุณคือไอดอลด้วยนะ บางผู้บางคนแบบทำงานออนไลน์อะไรเงี้ย แล้วมีโอกาสโด่งดังสูงมากนะคะ ไพ่ก็แอบแนะนำว่ายามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อนะคะ จำคำนี้ไว้นะคะ ทุกๆคน ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงขึ้นของคุณ แล้วก็ขอให้มันขึ้นยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะเรื่องของการงานการเงินแล้วก็โชคลาภ ดูเหมือนชุดตัวเลขของคุณจะเป็นเลขเก้านะคะ เลขเก้า เลขเบิ้ล เลขหนึ่งนะ แล้วก็เลขสามค่ะ นะ ขอให้คุณโชคดีค่ะ ชาวราศีมีน ขอให้ชาวราศีมีนทุกๆคนนะคะ โชคดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มี energy ที่ดีๆ energy ด้านบวกเกิดขึ้นในชีวิตตลอดทั้งเดือนตุลาคมเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วไปชมกันต่อคลิปถัดไปเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ